สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเติมเกมผ่านบอท Discord นะครับ มีมาใหม่เรื่อยๆเลย อันนี้จะเป็นเติมเงินมือถือนะครับ หรือว่าสมัครเน็ตอัตโนมัติล้านกัน นี่ครับ อันนี้จะมาสอนอันนี้เลยเนี่ยเห็นปะโคตรเจ๋งอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขียนแบบนี้ได้หรือเปล่า แต่การที่จะทำแบบนี้มันเจ๋งมากอ่ะ คือแค่ใช้ ID เกมแบบเดี๋ยวจะมาสอนเติม RoV Mobile แล้วนะ ช่องที่ 3 นี้นะ โอเค อย่าลืมเติมตังก่อนด้วยนะครับ มีผ่านซอง True Money Wallet แล้วก็ธนาคารนะครับ ตรงนี้เลย มากดกันได้ โอเค เดี๋ยวเข้า RoV ก่อนแล้วกัน ถ้ากระตุกหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ โทรศัพท์กระจอกครับ แล้วกันโอเคนะครับ อันนี้ก็เข้ามาในหน้า RoV แล้วเพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกันครับ อันนี้รหัสรองผมเองนะครับ ใครอยากชวนเล่นก็ทัก Discord มาได้ครับ หรือว่า IG ก็ได้ โอเค กดตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีคำว่า Open ID นะครับ ไม่ใช่อันข้างล่างสุดนะ Open ID นะครับ กดตรงนี้เลย แล้วก็กดคัดลอกนะครับ โอเคสักครู่นะครับ แล้วก็กดออกไป ถ้าพอกดชำระเงินหรือว่าซื้อเสร็จสิ้นก็รอประมาณ 5 นาทีนะครับ 1-5 นาที มันก็ได้ครับ ขออภัยในโทรศัพท์กระจอกด้วยนะครับ ผมไม่ชอบอัดในคอมไง ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันโอเค กดมาห้องเติมเงินอัตโนมัติ เติมเกมอัตโนมัติครับ กดแถบตรงนี้เลย กด RoV Mobile นะครับ มีทั้งบัตร Garena Shell แล้วก็ Free Fire นะ Valorant ก็มีนะครับ มาเลือกดูกันได้เลย กดที่อันนี้มีหลายรายการนะครับ เติม RoV แบบนี้มันก็คุ้มนะครับ ยังไงก็ได้ 100% นะผมยืนยันเลย โอเค อันนี้หรือจะเลือกรีเซ็ต ไอแพ็กเกจใหม่ได้นะเผื่อเราไปกดอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ย กดยืนยันการซื้อเดิมอันนี้ อ่านด้วยนะครับ ID หรือ UID ของท่านเลขผิดไม่ รับผิดชอบห้ามอะไรไม่รู้ แต่ต้องดูให้แน่นะครับห้ามเว้นวรรคด้วยนะครับ ห้ามเว้นวรรคห้ามอะไรเลยนี่ดื้อๆแบบนี้เลยแล้วก็พิมพ์ yes นะครับ จะพิมพ์เป็นตัวเล็กก็ได้นะครับ แต่ชัวร์ๆเอาตัวใหญ่ดีกว่าที่เขาพิมพ์ กดเจียนครับ โอเคอันนี้คือประวัติของเราหรือว่าเราจะมาประวัติเคยซื้อก็ได้ นี่อันนี้คือ10 บาทนะครับได้รับ12คูปอง เดี๋ยวรอมันดีเลย์สัก 1-5 นาทีครับเดี๋ยวได้แล้วผมจะ ตัดไปตอนได้เลยแล้วกันโอเคนะครับ ก็โอเคครับทุกคนก็ คือยังไม่ถึง2 นาทีเลยนี่ครับเพจก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว12คูปองนะครับไม่ใช่เพจนะผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติส่งสินค้ากันได้เลย Planariashop นะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ ในคอมเมนต์และใต้คลิปเลยนะครับ นี่มาดูกดส่งสินค้านะครับนี่จะมีประวัติส่งสินค้า นี่ก็จะเป็นคนอื่นๆนะครับ นี่10 บาทโอเคเดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่แน่ก็อาจจะมาสอนซื้อบัตรเงินสดนะครับอันนี้เลย เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อนแล้วกันนะ ใครดูไม่ทันกดย้อนดูคลิปได้นะครับ แล้วก็เติมเงินในมือถือนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ